ก่อนหน้านี้นี่ก็คือไม่เคยทำขนมปังมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
มีแค่ไปแอบดูเขาทำเฉย
แต่ไม่เคยทำขนมปังจริงๆแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยไม่เคยใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
ก็
ไม่เคยค่ะ
นับว่าอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรียนแล้วเราได้ขนมปังเหมือนที่เพื่อนๆเรียนกันหรือเปล่านะคะ และนี่ก็คือขนมปังสังขยาใบเตย ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนท่านนี้ที่ไม่เคยทำขนมปังมาก่อนในชีวิตเลย เรียนวันแรกก็สามารถทำขนมปังนุ่มๆได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าสังเกตจะเห็นข้อความอยู่ด้านบนนะคะ นี่ก็คือข้อความที่นักเรียนท่านนี้ได้พูดคุยกับครูก่อนที่จะสมัครเรียนค่ะ ซึ่งนักเรียนท่านนี้ก็กลัวว่าเอ๊ะจะโดนหลอกไหม ถ้าสมัครเรียนแล้วจะทำได้จริงไหม เพราะว่าเคยโดนหลอกมาเยอะแล้วค่ะ ครูจึงต้องการันตีไปว่าครูไม่เคยหลอกลวงและไม่มีประวัติเสียด้านนี้มาก่อนแน่นอนค่ะ นักเรียนทุกคนที่จ้างให้ครูสอนนะคะ ก็จะทำขนมปังเป็นตั้งแต่วันแรกที่ครูสอนให้เลย และก็ทำเก่งสามารถทำขายได้ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ เนื้อขนมปังที่มีสอนในคลาสเรียนนะคะ จะเป็นเนื้อขนมปังที่หอมเนยนม แล้วก็นุ่มนานมากๆเลยค่ะ เรียกว่านุ่มนานเป็น10วัน นุ่มจนราขึ้นจนมันเน่ามันเสียแล้ว ก็ยังมีความนุ่มอยู่ค่ะ และที่เด็ดสุดก็คือขนมปังสามารถแช่เย็นได้ไม่แข็งด้วยนะคะ สังเกตเนื้อขนมปังนะคะ ขนาดเป็นนักเรียนที่ไม่เคยทำขนมปังมาก่อนเลยในชีวิต แม้จะเป็นการเรียนทำขนมปังครั้งแรก ก็สามารถได้เนื้อขนมปังนุ่มๆแบบนี้ได้เลยค่ะ และเทคนิคที่ครูสอนในคลาสนะคะ จะเป็นเทคนิคที่นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ไม่ซับซ้อนจนเกินไป ครูมีเทคนิคและวิธีสอนให้นักเรียนเนี่ยจำขั้นตอนการทำขนมปังได้แม่น แล้วก็จำได้ไวที่สุดค่ะ มาดูวิธีการเรียนกันดีกว่าค่ะ
เลย
ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ
ค่ะ
แป้งสวยค่ะ เห็นไหมว่าถ้าเรารู้จักการดูความชื้นของแป้ง การที่เราจะนวดแป้งให้เนียนเนี่ยมันก็ไม่ยากเห็นไหมเอ่ย เวลามีครูอยู่บอกทุกขั้นตอนก็ทำให้ไม่ประมาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องลุ้นทำเองคนเดียวว่า เอ๊ะ เหมือนจะต้องดำน้ำไปหรือเปล่า แป้งมันจะเป็นยังไง แป้งมันจะสวยไหม อะไรเงี้ย เวลาเรียนจะมีครูอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อยู่ด้วยเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดว่าฉันจะทำพังไหม ยังไงถ้าอยู่กับครูประกบมันได้ขนมปังนุ่มแน่ๆค่ะ
นี่ค่ะครูเห็นไหม
แทนแทนสีโอเคได้อยู่นะคะ สีพอใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาออกมาเลยค่ะ เอาออกมาดูเลยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะครู
เห็นค่ะ
เห็นอยู่ใช่ไหมคะ
สีค่อนข้างโอเคใช้ได้นะคะ แต่ครั้งหน้าเราจะได้สีสวยกว่านี้ เพราะว่าเรารู้จักการดักทางไฟของเตา เห็นไหมคะว่าการทำขนมปังให้นุ่มและให้อร่อยเนี่ยทำไม่ยากถ้าคุณรู้เทคนิคและรู้ขั้นตอนการทำที่ถูกต้อง มีครูคอยประกบอยู่ทุกๆขั้นตอนที่คุณทำ ฝึกกับครูเพียงไม่กี่ครั้ง คุณก็สามารถทำขนมปังขายเป็นอาชีพได้เลยค่ะ ถ้าคุณเคยทำขนมปังแล้วมันพังนะคะ ไม่ว่าจะลองสักกี่ครั้งมันก็ยังไม่นุ่ม แนะนำว่าถ้าอยากเก่งต้องมีคนคอยประกบ ต้องมีคนคอยสอน และสอนเทคนิคดีๆ เทคนิคที่ถูกต้องให้กับคุณ พร้อมกับสูตรที่ลงตัว ยังไงคุณก็ทำขนมปังอร่อยและนุ่มได้ สามารถทำขายได้จริงค่ะ หากท่านใดสนใจที่จะสมัครเรียนทำขนมปังที่มีครูประกบทุกขั้นตอนแบบนี้ แล้วก็ทำขนมปังนุ่มได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฝึกนะคะ สามารถสมัครเรียนได้ที่ เฟซบุ๊ค ครูจอยนอร์เวย์สอนทำขนมปังค่ะ คลาสเรียนนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ สมัครเรียนแล้วก็อยู่ได้ตลอดไป และครูก็จะมีสูตรแถมลงให้เรื่อยๆ โดยที่นักเรียนเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ในคลาสเรียนสอนให้ทำขนมปังหลากหลายสูตร หลากหลายเทคนิค และสอนให้ทำขนมปังทุกรูปแบบทุกชนิด สอนทำไส้หลากหลาย นอกจากนั้นยังมีสอนทำเค้ก สอนทำเบเกอรี่ต่างๆ อีกมากมายในคลาสเรียนค่ะ แถมให้ฟรีโดยที่นักเรียนไม่ต้องชำระเงินใดๆเพิ่มเลยค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ และอยากทำขนมปังขาย สมัครเรียนกับครูจอย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หลังเรียนภายใน 1 สัปดาห์ คุณสามารถเปิดร้านขายขนมปังได้จริงๆค่ะ